ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินจะเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอเธอมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอเธอมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวว่าเราไม่ได้ซ้อมกันเลย
อ่า
พี่ทอยทัวร์ยาว
ใช่เดี๋ยวเรา
ส่งต่อเวทีให้พี่ปายซ้อมต่อเลย
บน เอาไม่บนดวงคานไง
บนดวงค่ะเราไม่ต้องซ้อมกันเราร้องตามสัญชาตญาณ
ถามอาจารย์นักดนตรีหรือยังว่าสัญชาตญาณเราเป็นยังไง
ลอง
ลองดูไหม ทีนี้ที่แรกกับพี่นอยแบนด์กับอีกหนึ่งเวอร์ชั่น ครับผมเดี๋ยวจะพาเล่น
ซ้อมไอ้หนูรีบซ้อมไป
ดูหน่อยครับ เดี๋ยว จัดไปเลยครับอาจารย์
ล็อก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 อาจารย์
พี่ปายร้องก่อนให้ยีนร้องก่อน พี่ปายร้องก่อน
มองบนท้องฟ้าคืนที่มีแสงดาวพลางผ่าน มองบนดวงจันทร์มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า
หรือเปล่า
ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ ออกตามหา มาเนิ่นนาน อาจเพราะในโรงเรียน ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือว่าในโรงเรียน ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด
อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนจนใจในลาก็หาจะขาดใจ แต่ยังไง ก็ค้นไม่เจอ อยู่บนโลกนี้ มีหรือเปล่าเจออีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป
โอ้โห ร้องแบบนี้พี่จะร้องต่อได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ฟ้าอาจจะรู้อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที รอคอยอยู่แบบนี้เหงาเหลือเกินจะทนไม่ไหวเพราะมัน
ไม่มีคน ไม่มี บอกได้ไหมว่าฉัน อยู่ที่ใด
อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนคนใจในรักก็หาจนเข้าใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจออยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าจะยาวนานสักเพียงไหนแต่
ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนาน
เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป
โอ้ หรือเป็นแค่ฝันไป
เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป เป็นเฟรยองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนนี้พบกันแน่นอนนุ๊กปายน้องยินอธิยาและพี่บุตร FC อย่าโยกแบบนี้บ่อยนะปวดคอนะ
เนี่ยบอกคนอื่นว่าอย่าเต้นเดี๋ยวปวดขา
สุดยอด
เสร็จหรือยังน้องสาว
เราซาวแบบนี้เรา ว่าไงครับน้องสาว
แล้วน้องสาวบนนี้มีสองคนนะ
พี่จะรอขึ้นเนี่ย
มียิงกับพี่ไปแหละ
พี่คือน้องชายครับผม
อ๋อน้องชาย
โอเคเดี๋ยวมีพี่บุตรอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
มีพี่บุตรด้วย
โอเคเดี๋ยวสลับ
พี่ปายไม่ซาวต่อเลยหรือว่าพี่ปายซาวแค่นี้
แค่นี้แค่นี้
แค่นี้พี่มีแต่พี่แต่ซาวเพลง Happy Birthday to you ไม่ใช่ พี่เขาบอกว่าปายจะเป็นคนนำร้องเองวันนี้
อ่ะพี่บุตรเรา
ไว้พรให้ตัวเอง เอาเดี๋ยว
วันนี้มาซาวเพลงกับพี่บุตร
อันนี้พี่บุตรหน้าเหมือนใครนะ
หน้าเหมือนแฟนพี่ป๊อป
เชิญเลยครับพี่บุตร
หน้าเหมือนเจ๊โบ แฟนคนที่สามสี่จะตุ้ย
เออ
ไม่ได้แล้วพูดหยอก
เดี๋ยวยืนเคร่งครัดนะ
นี่ครับอันนี้คือเป็นงานแรกของพี่สาวผมครับทุกคน
ค่ะ
ต้องขอบคุณเฮียสุทินแล้วก็เฟซด้วยนะครับผมที่ให้พี่สาวได้มาออกงานในวันนี้ นะครับ
แล้วออกมาออกงานวันนี้ใช่ไหมมาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ลืมมาอะไรมา
ลืมเอาเครื่องแต่งหน้า
นานๆที
นานๆที
นานๆทีจะมีงานทั้งทีเข่าเนื้อจะของสักคือสักเครื่องครับอ่างเบิด
ซื้อเครื่องสำอางไม่เบิด
ลืมทุกอย่างเลยค่ะชุดก็ มาหาเอาข้างหน้า
มาหาของหน้ามัน
มีเสื้อใส่เหมือนกันกับพี่
มีเสื้อใส่อยู่แต่ ถ้ากางเกงไม่มีก็ต้องถอดขึ้นเวทีนะพี่
ใส่กางเกงตัวเก่าก็ได้เนาะ
เดี๋ยวทุกคนออกจากร้านไปหมดเลย
วันนี้ก็ดีใจครับที่จะมีโอกาสได้ร้องหนึ่งผลงานเพลงกับพี่สาวบนเวทีปายก็ร้องกับน้องสาวร้องกับยีนนุกก็ร้องกับพี่บุตรกับพี่สาวนะครับอ่ะพร้อมยังอาจารย์นักดนตรี
ครั้งแรกเลย
ถอดออกได้แม่น่ะ
ฮะ
ถอดออกเนี่ย ไอ้เพื่อนเห็นความสวยเขาน่ะตัวเอ้ย
ใส่ยังพี่ใส่ยังเดี๋ยวนะ
ยิ่งถอดยิ่งถอดยิ่งเหมือนพี่โบอ่ะ
ไอ้ วันนี้
แฟนพี่ป๊อปอ่ะ
ยีนบอกว่ายีนกับพี่บุญวันนี้เขาบอกว่าเขาแต่งหน้าแบบ soft ๆมาก่อน
soft เหรอ
ใช่แต่งหน้าเบาๆพี่นุ๊กบอกว่า
soft
FC เยอะแต่งหน้าเบาๆนะคะ
แต่งหน้าเบาๆ
แต่งไปแต่งมาคิ้วเริ่มใหญ่เลย
<laughs>
พี่นุกอย่าบูบี้บูบี้ยิงกับพี่บุตรกว่าจะออกมาได้คิ้วข้างละ30 นาทีเลยนี่
แต่งหน้าเบาๆ
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงกับพี่สาวครับโรคซึมเหล่าครับผม
ผู้หญิงคีย์ A บ่ครับหรือ E ครับ D major
ซึมเรา เหงาไง
มันตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ตื่นเต้น
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเดี๋ยวนี้เนี่ย เหมือนกันไหม บอใบไม้เหมือนกันด้วย โบกับบุตร
ดีนะยังเป็นโบอยู่
ป๊อปบอกว่า อย่าแซวนะ
ไม่แซวไม่ได้แล้วพี่เขาบอกว่าจะไม่ให้หอมแก้มหลาน หนึ่งผลงานเพลงครับผม
ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจังใด บ่อยากเหลือเศษซากความหักที่อกกังคาอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจังใด จังสิลืมอ้ายได้ จักที สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ ไห้ สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่ หน มันบ่มีหัวใจ เมาให้ตายอ้ายก็บ่รู้ตัว ห้องไห้ ฟ้าสิมน คืนแห่งความเหงา ให้ เศร้าก็อาจจะแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจน้องไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิที่หายใจให้หมด คืนนี้ เมาดีกรีคงสิตายแต่แล้วหัว
เย้ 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 เมาดีกรีไปอีกกี่ หายสิให้นอนห้องให้ ไปอีกกี่ หน คนบ่มีหัวใจเมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต ก่อนสิบ่ คืนแห่งความเหงา จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบอกค่อยสุดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มอง คืนนี้ กันบ่มีดีกรีจนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสุดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มอง คืนนี้ กันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้ว บ่ ย้อนไอ้เมาดีกรีก็เลยต้องกลาย เป็นโรคซึมเหล้า ขอบคุณนะครับทุกคน
หมดแล้วอ่ะ
ไอเป็นโรคซึมเหล้า ไม่ยังบัด ดี โอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ถึงจะอายุเยอะแต่ก็สวย เปียกเบิดละเมียกเบิดละเงิน
ครับเดี๋ยวเราพบกันคืนนี้นะครับกับ HBD CNP
ครับ
by เฮียสุทินครับวันนี้
ครับผม
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับกับเฮียสุทิน
เจอกันแน่นอนนะครับคืนนี้อาจจะเห็นผมยืนอยู่บนเหล็กนี้แล้วก็กระโด
อู้อย่าว่าเถอะเว้ย
ดสวบคอพี่ FC ทุกคน
ลองดู
วันนี้บอกเลยว่ามาฮะ อะไรนะ
คุณเคยเห็นพี่โลโมโซนิกเขาโดดลงไปไหม
เขาโดด
มีคนรองรับนะอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะเขาอย่างนี้ล่ะ
นี่
แต่ลงไปไม่น่ามีคนรองรับแน่นอน อะไรนะ
ครับผม
ฮะ
พี่หัวโตพี่หัวโตมา
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพบกันแน่นอนครับคืนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใจแล้วนะเนี่ยขอบคุณครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยเดี๋ยวไปก็จะไปเปลี่ยนใส่เสื้อแบบนี้มาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนโอเคฟังหน่อย
ครับ เฮ้ยจ้วงมาจัว เจอกันเจอกันทุกคนเจอกันนะครับเจอกันครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขออนุญาตสัมพันธ์ค่ำคืนนี้นะครับผมเห็นพี่นุกบอกว่าเต้นอยู่กับที่เต้นอยู่กับโต๊ะนะฮะสำหรับของรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวเรามีจุดวางให้นะครับผม
สมมติเมื่อกี้คุยกับพี่นุกอยู่พี่นุกว่า ห้ามให้ทุกคนลุกออกจาก
จากที่นั่ง
ลุกเต้นได้แต่ว่าต้องเต้นอยู่ที่นั่งตัวเองแต่ถ้าอยู่ประมาณแบบเนี้ยถ้ามีคนมาเนี่ยชุมนุมประมาณแบบเนี้ย สมมติเฉยๆมีคนมาเกาะตรงเนี้ย เขาว่าอะไรนะถ้ามีคนมาเกาะ
เขาบอกว่าถ้ามีคนลุกแล้วมาออหน้าเวทีเขาจะบอกนักดนตรีให้หยุดเล่นนะครับผม
หยุดเล่นครับนักร้องร้องในดอกเอาเข้าไป
เดี๋ยวเราฮะ เดี๋ยวให้นักดนตรีจัดการเลยนะฮะ
ใครดื้อใครมาเกาะเดี๋ยวให้พี่บี้เนี่ยจับหอมแก้มเลียงตัว เลียงคนเลย
ฮะดีใจจังวะนะ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
อร่อยอร่อย อร่อย ช่วงนี้ผมเป็นคนที่คอแข็งครับ กินเหล้ากินเบียร์ไม่ค่อยเมาเท่าไหร่ <laughs> อะไรนะ
โอ้เมื่อคืน เอา
ถามเขาดูผมคอแข็งหรือเปล่า
สตือ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับพี่ๆทุกคนเจอกันเจอกัน